สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอน
ดีนะ
โหลดเกม Shadow Fight 2 กันนะครับ อันดับแรกก็ต้องมีแอปนี้นะครับ พิมพ์คำว่า 7Z เข้าไปนะครับ
มาก็ดี
แล้วก็เข้าไปแบบนี้นะครับ
ดูน็อต เปลี่ยนไปเยอะเลยเนาะ
แล้วมันยังไงเหรอ
ก็ดูน็อตกับนั้นสิ
เข้าไปในดาวน์โหลดแล้วก็
ทั้งอ้วนทั้งโทรม
ทำแบบนี้ครับ
ไม่รู้ของฉันไปคบกับเขาได้ยังไง
จริง
นี่พิมพ์คำนี้ใส่ลงไปใน
ผมไม่อยากจะเชื่อว่าคุณเคยคบกับไอ้อ้วนเนี่ย
Google หรือว่าเบราว์เซอร์ก็ได้นะครับ แล้วจะเจอ
เออเอาล่ะทุกคนไปเถอะเข้านอนเถอะสายแล้วสายแล้ว
แล้วก็ดาวน์โหลดมาแล้วก็แตก แล้วก็ กด
อีทำไมนายกินสกปรกขนาดนี้เนี่ย
กินกันพักหน่อยก็ได้ไม่มีใครแย่งกินหรอก
กินแบบนี้นี่เองไม่สงสัยเลยทำไมตัวใหญ่เป็นโอ่งแบบนั้น
EXTRACTHERE นะครับ แล้วก็ กดเข้าไปในนี้แล้วก็เอา
ดูพุงมันดิพุงมันจะแตกแล้วอะ
อันนี้กับ พวกนี้เอามาวางไว้ตรงนี้ กดตรงนี้ก่อนแล้ว
นี่
นะครับ
ไม่รู้จักมารยาทเหมือนคนอื่นหรอ
แล้วก็ พวกนี้มันก็จะมานะครับแล้วเรา
ใช่ไหมแชมป์ฉันว่า
ผมไม่ได้หมายถึงเขาผมหมายถึงพวกคุณสองคน
ก็
แหม
ดาวน์โหลดได้เลยนะครับ
เราสองคนก็แค่ล้อเล่นเองน็อตมันไม่คิดมากหรอกใช่ไหมเพื่อนกันนะ
แล้วก็
พวกเราก็พูดกันตรงๆนั่นแหละเขาเห็นว่าเป็นเพื่อนหรอกเนาะ
ปิดเน็ตก่อนเข้านะครับ แล้วก็เข้าไป
นี่พูดกันตรงๆหรอ ผมคิดว่าพวกคุณสองคนเนี่ยไร้มารยาทมากเลยนะ
นะครับ แล้วก็รอ
นี่แชมป์
นะครับ
นี่คิดว่าพวกเราเป็นเพื่อนกันแล้วจะล้ออะไรกันก็ได้เหรอ
รอไป
นี่มันสมัยไหนแล้วยังมีคนทักเพื่อนว่าอ้วนอีกเหรอ
เป็นมอด Monster Titan นะครับ
เฮ้ย ที่แซวเล่นก็แค่ขำๆปะไม่มีใครเขาคิดมากหรอก
แล้วถ้าผมแซวคุณบ้างอะ
ถ้าเกิดมันขึ้น
นี่ใครสอนคุณแบบนี้
ถ้าเกิด
คิดว่าจะไปได้ดีไหม
แต่อย่าเพิ่งเข้าเกมนะครับ
ไม่ได้ว่านะ
เพราะว่า
นั่นคิ้วหรือปิงอะ
เราต้องมา
อ๋อ
ตรงนี้แล้วก็
คอคนละสีกันหน้าเลยนี่
นี่แชมป์มันจะมากเกินไปแล้วนะ
ส่วนคุณ
กดค้างคำที่ว่า
ขอโทษนะอมอะไรไว้ในปากหรือเปล่า เห็นพูดไม่ค่อยชัดถ้าไม่บอกว่าจัดฟันเนี่ย
packx.xml นะครับแล้วก็กดค้าง
เรียกเป็นใบ้สิ
กดเปลี่ยนชื่อ
แชมป์ผมเขาพูดอะไรแบบนี้ไม่ได้นะ
เป็นชื่ออะไรก็ได้นะครับตรงข้างหลัง
ก็แค่แซวเองคิดมากไปทำไม
แล้วก็ ถ้าเกิดมันขึ้นดาวน์โหลด แล้วก็
เห็นไหมพวกคุณยังไม่ชอบเลยแล้วคิดว่าน็อตเขาจะชอบเหรอ
มาลบนะครับแล้วก็กด ตกลงมันจะกลายเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ
ไม่มีใครเขาสนุกกับคนนี้
แล้วเราก็ กดเข้าเล่นได้เลย
คำพูดบางคำคนพูดไม่เคยจำแต่คนฟังไม่เคยลืม
ครับ
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ
นี่นะครับแต่ของผมมันจะเหลือแค่หัวกับตัวครับ นี่ Monster Titan ครับ นี่ครับ นี่ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย